โอ้ย มือมือมือวันก่อนมือวันก่อนอัน คุณเพชรคุณเพชรสหรัฐแล้วมาเล่นคอนเสิร์ตแถวสมุทรปราการโอ้ยข่อยเสียดายข่อยไม่ได้ไปเบิ่งคอนเสิร์ตแล้วไปเห็นในเพจแล้วว่าเรามาเล่นแถวสมุทรปราการ ตามล่าฝันเกย์น้อย อุ้ย เธอเป็นเกย์เหรอ เธอเป็นเกย์เหรอคะ กินดีครับโกโก้ผมกินเศร้าเย็นหนึ่งอาทิตย์ลดไปสามโลครับสุดยอดครับผม โอ้ยยายนี้หนูก็มองตั้งนาน อ่าว่าเป็นอะไร <laughs> ทำไมโปรไฟล์คือซื้อมวนเทอีพอก่อนคำตามล่าฝันเกน้อยพะนะอู้ได้รวยปังๆเด้อลูก หุ่นดีๆสวยๆ หุ่นดีๆสวยๆ ผู้ชายเขามักผู้ชายมัก คนคนงาม โอ้ย กินหลายกระเมียหาแจกดักมึงเอ้ย ฝรั่ง ฝรั่ง กินข้าวบ่ฝรั่ง ผมเป็นคนเป็นผมเป็นแดนเซอร์ครับแม่ต้องกิน แดนเซอร์อยู่วงอะไรครับผม แดนเซอร์อยู่วงอะไรคะ แม่แนะนำวิธีชงกาแฟเนี่ยจ้ายายนีปากสวยมาก แพ้ยาเหรอคะหน้าถึงบวมอู้ดิฉันไม่ได้กินยาค่ะ ยาแก้โรคประสาทดิฉันก็ไม่ได้กิน เพราะว่าประสาทอยู่แล้วจะให้ตอบอีกไหมเนี่ยไม่ตอบแล้วตอบให้หน่อย ตอบให้คอยแน่นาคอยเป็นอย่างคือบวม แนะนำกินกาแฟเนี่ย กินให้มันได้มื้อละสองกินให้มันได้มื้อละสองแก้ว ก่อนก่อนเที่ยงน่ะ ให้มันได้ซะ สองแก้ว สู่ก่อนเที่ยงให้มันได้ซะสองแก้วจะกินก่อนกินหลัง ว่าเป็นยัง ขอให้กินซุมื้อ เพราะว่าเขากินข้าวเสมอไง เขากินซุเขากินข้าวเสมอเดียว เดี๋ยวมันก็ดีเองเดี๋ยวเขาก็ทำความเข้าใจกับการ กับการดูแลตัวเองดอก ก่อนเที่ยงอะขอสักขอให้ได้สักสองซอง อืม เมื่อก่อนอยู่อีสานนครศรีครับ เมื่อก่อนอยู่อีสานนครศรีหนูอยู่กรุงเทพไหม น้องตามล่าฝันเกน้อยหนูอยู่กรุงเทพไหม อยู่แบงคอกไหม ถ้าหนูอยู่กรุงเทพ ถ้าอยู่กรุงเทพอันบักลาถิ่มเบอร์โทรหลังไม่ให้ย้ายเนี่ยได้บ่ถ้าอยู่กรุงเทพอ่ะ เดี๋ยวยายนีจะเรียกมา ช่วยงาน มันจะไปง่ายมากงานที่อยู่กรุงเทพ เด้อถ้าอยู่กรุงเทพติดต่อเอาเบอร์โทรให้ยายอยู่ให้แอดมินให้ยาย ยายเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำงานเดี๋ยวยายนีให้งานมาทำงานกับยายนีเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปลำ <laughs> ตายมันยายนี้สิเป็นหัวหน้าแก๊งกระเทยหน่อยเดี๋ยวมาที่นี่โอ้ยสะใจสมใจกูคักๆมาที่นี่กูเป็นแม่งฮอดกระเทยเป็นฮอดตัวผู้ตัวเมียเอ้ย